3 คู่ 3 ลีกในค่ำคืนนี้ สวัสดีกับทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มทางบอลพร้อมแนวทางการเล่นทั้งหมด 3 คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ใครมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้ววันนี้เรามาจัดให้ก็จัดไปในทั้งหมด 3 คู่เลย เปิดหัวไปที่บอล FA คัพก่อนเลยนะครับ เป็นคู่แบล็คเบิร์นโรเวอร์เปิดบ้านต้อนรับกับยิงทางเร็กซ์แฮมนั่นเองนะครับต้องบอกว่าคู่นี้ที่เคยเจอกันครับเป็นบอลกระชับมิตรครับตั้งแต่ปี 2007 แล้วก็ในปี 2013 ก็โดยในปี 2007 ครับเป็นแบล็คเบิร์นนะผมชนะไปได้2-1 แต่ต้องบอกว่าในเรื่องมาตรฐานของทางแบล็คเบิร์นโรเวอร์เนี่ยก็ฟอร์ม drop ลงมาเรื่อยๆครับไม่ได้ดูโดดเด่นเลยโดย 5 เกมหลังสุดเนี่ยเก็บชัยชนะได้เพียงแค่นัดเดียวครับเสมอไป 2 และแพ้ไป 2 ฟอร์มโดยรวมถือว่าดูย่ำแย่ครับและถามว่าเรื่องเกมในบ้านดูดีไหมก็ดูกลางๆมากกว่า ต้องบอกคำนี้นะครับเพราะว่าเก็บชัยชนะได้2เสมอไป 2 แพ้ไป 1สำหรับในเรื่องของ 5 เกมหลังสุดนั้นล่าสุดก็ทำได้แค่เสมอฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์มากับการทีมเยือนอย่างทางเร็กซ์แฮมครับที่ฟอร์ม 5 เกมหลังสุดเนี่ยชนะไป 3 แพ้ไป 2 ก็ฟอร์มดูกลางๆไปทางดีนะ แต่ถ้าให้มองเรื่องมาตรฐานเกมไปเยือนแล้วก็ยังดูแอบดูกลางๆมากเกินไปหน่อยนะครับโดยการที่ชนะไป 2 เสมอ 1 แพ้ไป 2 ครับนัดล่าสุดไปแพ้นิวพอร์ตเคาน์ตี้ครับทำให้วันนี้นะครับผมทางเร็กซ์แฮมก็จะขาดตัวหลักไปหนึ่งตัวเพราะติดโทษแบนนัดที่เจอกับนิวพอร์ตครับแล้วต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับผมการที่ติดโทษแบนในลีกนะครับผมก็จะมาพ่วงถึงบอลถ้วยด้วย แต่ถ้าติดโทษแบนจากบอลถ้วยจะไม่ได้เกี่ยวกับลีกนะครับอันนี้คือต้องแยกกัน แล้วก็วันนี้เท่ากับว่าในเรื่องเร็กซ์แฮมก็จะขาดตัวหนึ่งไปนะครับผมแต่วันนี้ถามว่าแบล็คเบิร์นโรเวอร์เปิดมานะผมต้องชนะอย่างน้อยคือ 1 ประตูต้องมีให้เห็นครับต้องรอลุ้นประตูที่ 2 เท่านั้นถึงจะได้ยิ้มหวานแบบเต็มปากเนี่ยก็ต้องบอกว่ามาตรฐานของทางแบล็คเบิร์นโรเวอร์มันมีในเรื่องของชื่อชั้นลีกในเรื่องฟอร์มที่ใช้คำว่ากลางๆไปทางดีมากกว่า และก็แอบมีความโดดเด่นมากกว่านิดนึง แต่ต้องบอกว่าณปัจจุบันนี้ทางแบล็คเบิร์นโรเวอร์มีการจบสกอร์ที่ดูอ่อนอย่างมากนะผมในการจบสกอร์ก็ดูไม่ค่อยเฉียบขาดเท่าไหร่แต่ถ้าไม่ให้มองว่าแบล็คเบิร์นโรเวอร์จะชนะได้ไหมก็มีโอกาสสูงครับที่จะเป็นไปได้ผมมองว่า 1 ลูกแบล็คเบิร์นโรเวอร์ทำได้ครับนัดนี้ขอมองไปที่ทางแบล็คเบิร์นโรเวอร์ได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่ที่ 2 ที่ผมมาจัดให้นะครับผมเป็นซาแลร์นิตาน่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทาง AS โรม่าของทางเดนิเอเล่ เดรอสซี่นั่นเองโค้ชใหม่ของทางโรม่าเลยนะครับก็ต้องบอกว่าคู่นี้ที่เคยเจอกันมาในลีกนัดล่าสุดครับก็จบที่เสมอไป 2-2 ครับคือเอาง่ายๆ2นัดหลังสุดที่เจอกันมานะครับก็เป็นการเสมอหมดเลยแต่ถ้าให้มองสถิติก่อนหน้านั้นที่เคยเจอกันมาทั้งหมดเนี่ยก็เป็นทางโรม่าไม่เคยแพ้ซาแลแม้แต่นัดเดียวนะครับแต่มามองในเรื่องสถิติของทางซาแลแล้ว4เกมหลังสุดเดียวแพ้มา4นัดติดครับโดยการแพ้ยูเวนตุสครับแพ้ยูเวนตุสทั้งไปทั้งกลับเลยทั้งในบอลถ้วยหรือในลีกก็แพ้ทั้ง2นัดเลย แล้วก็แพ้กับนาโปลีครับแพ้กับเจนัวก็ถือว่าฟอร์มดูย่ำแย่อย่างมาก กับการกระทางโรม่าครับจากการที่ได้เปลี่ยนโค้ชเนี่ยก็ชนะทางเวโรนามานะผมหรือจะเป็นในเรื่องของอัลซาบับในวากาชามิดก็ผ่านมาได้ก็ต้องบอกว่าการทำทีมของทางเดเน่เล่เดลซี่เนี่ยมันยังโชว์ฟอร์มไม่โดดเด่นไหมก็ยังวัดไม่ได้นะจุดนี้นะเพราะว่าหนึ่งคือในเรื่องการปรับแผนหรือเปลี่ยนการเปลี่ยนรูปแบบเนี่ยผมมองว่าในเรื่องประสบการณ์อาจจะเทียบเท่าน้ำมูไม่ได้แต่ในเรื่องการปลุกใจนักเตะเนี่ยผมมองว่าเดลซี่ดูดีกว่าน้ำมูเยอะครับแล้วก็ทำให้นักเตะเล่นได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ต้องยอมรับว่านักเตะของทางเอโรมาเองก็มีคุณภาพที่มันดีกว่าอย่างชัดเจนครับแล้วก็ในเรื่องตัวความพร้อมก็ขาดแค่แทมมี่อับราฮัมนะครับหรือจะเป็นเลโตซันเชสแล้วก็ทางคริสสมอลลิงที่ขาดไปแต่ที่เหลือพร้อมหมดครับลูกากูเองก็พร้อมนะครับผมก็ต้องบอกว่าความพร้อมถือว่าดูดีเลย ถ้าให้มองโดยรวมแล้วก็ต้องพูดตามตรงว่า AS โรม่าดูเหนือกว่าทุกๆทางเลยครับขอเพียงแค่จบ1ประตูทุกอย่างมาดูสดใสครับตอนนี้ผมเลยมองว่า การที่ทางได้เดโรซี่ปลุกใจขึ้นมาเนี่ยทำให้ฟอร์มอาจจะเล่นดู smooth ดูลื่นมากยิ่งขึ้นครับตอนนี้ขอมองไปที่ทาง AS โรม่าอีกหนึ่งคู่ได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่สุดท้ายที่ผมจัดให้นะครับผมก็เป็นในเรื่องของบอลลาลิกาสเปนนะครับเป็นคู่เกตาเฟ่เปิดบ้านต้อนรับการเยือนทางกรานาดาในนะครับต้องบอกว่าคู่นี้นะครับผมคู่นี้ที่เคยเจอกันมานัดล่าสุดนะครับในศึกลาลิกาสเปนเนี่ยในฤดูกาลที่แล้วครับก็เป็นในเรื่องของทางเกตาเฟ่ที่ทำได้ดีกว่าโดยการที่ชนะไป1นัดครับเสมอไป1นัดแล้วก็ต้องบอกว่าในเรื่องของทางเกตาเฟ่ฟอร์มโดยรวมเนี่ยถามว่าดูดีไหมก็หาเกมหลังสุดชนะเพียงแค่เกมเดียวครับโดยการที่ชนะทางเอสปันยอนนั่นเองแต่ถ้ามองในเรื่องมาตรฐานโดยรวมครับก่อนหน้านั้นไปเสมอกับแอตเลติโกมาดริดแพ้ราโยเบโกโน่ครับแพ้เซบีย่าแล้วก็แพ้ให้กับทางโอซาซูน่าก็ถือว่าฟอร์มยังแอบดูกำกล่ำอยู่เหมือนกันแต่กับการทีมเยือนครับกับทางกรานาดาครับที่มีเกมในบ้านดูโดดเด่นอยู่นะผมเขาเป็นอีกหนึ่งทีมที่ในฤดูกาลที่เขาเพิ่งขึ้นชั้นมาเนี่ยเขาก็เป็นทีมทีมหนึ่งที่ไม่แพ้ใครเกมในบ้านเลยแม้นัดเดียวในบอลลาลิกาสเปน2แต่ต้องบอกว่าตั้งแต่ขึ้นมาเนี่ยก็ถือว่าเจอของหนักครับโดยรวมแล้วก็ถือว่าฟอร์มนำแย่ครับ5เกมหลังสุดเนี่ยเก็บชัยชนะได้เพียงแค่นัดเดียวครับแล้วก็แพ้ไปถึง4แล้วก็ต้องบอกว่าเกมไปเยือนเขาเนี่ยแพ้มาแล้ว5นัดติดครับโดยการที่แพ้บาเลนเซียอาราเบสนะผมหรือจะเป็นมาดริดเซลตาบิโก้หรือจะเป็นในเรื่องของเบติสเองก็เถอะนะครับกรานาดาสู้ไม่ได้เลยนะครับผมและมีปัญหาเรื่องเกมไปเยือนอย่างมากแล้ววันนี้นะผมกรานาดาต้องไปเยือนทีมอย่างเกตาเฟ่ครับที่มีลำดับที่ถามว่าดูห่างกันไหมก็ถามว่าห่างกันระดับหนึ่งแหละเพราะว่าเกตาเฟ่เขาอยู่ในโซนกลางตารางครับเขาชนะนัดนี้ก็อยู่อันดับเดิมครับจะอยู่อันดับที่10เหมือนเดิมแต่ถ้ามองเรื่องกรานาดาครับก็อยู่อันดับที่19ครับถ้าชนะนัดนี้ก็ขยับไม่ได้ขยับอันดับเพราะว่าคะแนนมันห่างกันเยอะครับในเรื่องของโซนลำดับที่จะขยับนะครับแต่แล้วพูดตามตรงครับทางเกตาเฟ่เปิดมาขอเพียงชนะ1ประตูครับทุกอย่างมาดูสดใสครับแต่ผมก็ยังมั่นใจว่าทางกรานาดาครับเกมไปเยือนยังดูอ่อนมากเกินไปครับและวันนี้ต้องไปเยือนทีมอย่างเกตาเฟ่ที่มีฟอร์มเอาแน่เอานอนไม่ได้แล้วก็โดยรวมมันก็ยังพอมีลุ้นมากกว่าทางที่จะไปกดกรานาดาครับผมมองว่ากรานาดาวันนี้นะปิดประตูชนะไปแล้วนะครับผมนัดนี้ขอมองที่ทางเกตาเฟ่ไว้ดีกว่านะครับเอาวันนี้ก็จัดไปในทั้งหมด3คู่นะครับตัวแรกก็มองไปที่แบล็คเบิร์นโรเวอร์ครับตัวที่2มองไปที่ทาง AS โรม่าและตัวที่3มองไปที่ทางเกตาเฟ่นะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับก็ช่วยกันกดหัวใจกดไลค์กดคอมเมนต์กันด้วยนะเป็นกำลังใจเล็กน้อยให้ผมหน่อยนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มทางบอลขอตัวลาไปก่อนรายการไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ